ยังอยู่พี่น้องยังอยู่ยังอยู่
ขึ้นใช่ป่ะ
ยังอยู่ยังอยู่นั่นน่ะเห็นตัวแล้ว
อ๋อโอ้ยบักไง
ติดแล้วครับพี่น้อง หลังแรก
ฮะ
อึ๊บอึ๊บ แต้มแรกมาแล้วครับ เหยี่ยวหัวเขา
แต่หน่อยงั้นด้วยเนาะ เพิ่งจะได้
เอาแต้มแรกครับพี่น้อง มาแล้ว ลงท่ง Channel สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ แบกเบ็ด ลงทงอีกคือเก่าเหมือนเดิมครับผมหาอยู่หากินครับ เอาเงียหวกเหลือเมื่อวานพี่น้องเงียจากคลิปที่แล้วนะครับ ก็เลยมาลองอีกหมายใหม่นะครับหนอง หมายหนองธรรมชาติลองเบิ่งนะครับว่าสิเป็นกันจังใดสำหรับเงีย หวกของเฮา
น้องก็ฟัง
นี่ครับเงียหวกเบ็ดสามสิบหลังคือเก่าครับพี่น้อง สามสิบกว่าหลังหนองกันหนองธรรมชาตินี่แหละครับ เอาตะเว้นไก่ลงนะพี่น้อง จะได้ไปเตรียมปักแล้วครับบัดนี้ ใส่อ้อมเลยนะครับใส่อ้อมหนองนะครับ หลังแรกแหกหมานพี่น้อง มองเป็นแปลนนี่แหล้วครับ หนาไฟ นะครับ
ตรงนี้แกไม่ดีผม
คนนะมองเป็นแปลนเลย
โอ้ ใส่ยากกันนี่แล้วเนี่ย
นี่ครับหัวก็
โอ้
เด่น ครับหลังแหลกแหกมันพี่น้องมองเป็นแปลนเลยครับ
จะทำเนี่ยว่าหามึงแซงเพื่อน
ซ้ำนี่แหละ ดินทรายครับพี่น้องใส่สูงๆแน่หน่อยครับ ป้องกัน การถอน นะครับพี่น้องมองเหมาะ นะครับ ปลาเป็นบุ้งออกมา อืออุ้ยเหีย
เลยสิเถือกน้ำตายเนาะ เออ
จับยากยากพี่น้องเหียหวกนี่ก็ได้
เออ
เอา นี่แหละครับ
หก อ้าว
หกหกนี่แหละมันนารุ่น
หกเป็นแตน น้ำ โอ้ยน้ำปัก
โอเคครับพี่น้อง
ดิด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 
หมองเหมาะพี่น้องครับ เหมาะอีกแล้วครับมึง โอเคครับผม เน็บนี่อีกจากหลังพี่น้อง หมองเก้าหมองเงี้ยเขียดนะครับอันนี้ก็ล่องเงี้ยหวกเบิ่งสิเป็นจังใด หลังนี่ อือ โอเคครับผม เอา บ่ได้ใส่เบิ่งหมดเด้อครับพี่น้องค่ำแล้วนะครับ พอกันตอนยามยามมื้อแลงพุ่นนะครับ เอาครับเดี๋ยวใส่หมดค่ำแล้วก็ยามยามมื้อแลงพอกันยามยามมื้อแลงครับ เอาครับพี่น้อง ได้เวลาครับบาดนี้ ยามเบ็ดนำกัน นะครับยามเบ็ดรอบค่ำ นำกันนะครับผมมาสิเป็นจังไดสิน่าลุ้นบ่สำหรับเหยื่อฮวกของเฮา โอ้ฟังกะสั้นพี่น้องเอ้ย หลังแหลกแหกมันพี่น้องครับ หลอน
แหกหมานหลอน
หลอนซ้ำหลอนซ้ำโอ้ยไปยังตอดน้อยเนาะ เสียเปลี่ยนครับผม สวบแล้วพี่น้อง โอ้ยสวบของไว้ซื้อ
แบบนี้ เอา เดี๋ยวจะเลิกเอาดินไปด้วยล่ะ
เขียนว่าตายครับ โอเคครับพี่น้อง
เสียบเลยเสียบเลย
ท่านได้เห็นจากโตเลยครับพี่น้อง อืม เหียห้องก็ได้ แรงขนาด ไปดิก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 อยู่ อ่ะต่อไปครับผม อันรอบนี้บ่ได้ก็แสดงว่า ปลาก็ยังถ่าอยู่ เข้าบ้านก่อนแล้วครับ มื้อเช้าก็จังมาลุ้นกันใหม่กันรอบเด็กบ่ได้ โอ้ยผจญภัยในจักหน่อยครับ สวัสดีกันยามมื้อเช้าพี่น้อง ในเวลาของการยามเบ็ดนะครับกูเบ็ด ยามเบ็ดกูเบ็ดเมื่อคืนนี้ก็บ่ได้จักโตเพราะว่าอาจจะกินซ่าแหน่น้อยสำหรับเหยื่อฮวก มื้อเช้านี่ก็สิมาเบิ่งมาลุ้นนะครับ กูเบ็ดไปพร้อมว่าสิเป็นจั่งใด ไปไปเบิ่งไปชมนำกันครับพี่น้อง หลังแรกครับพี่น้อง โอ้โห บอกยังบ่ตายเลย
ไวมาเลย
หลังแรกครับหลังแรกหมวกยังบ่ตายพี่น้อง เอาปล่อย
ไม่ป่าว่า
บรรยากาศก็ดีดีพี่น้องยามมื้อเช้า อากาศเย็นๆนะครับ เดือนเมษาอากาศเย็นแหน่จักหน่อย หายรุ่นหลังต่อไปครับ
นี่หยังอ่ะ
หลังนี้ล่ะถึงเหลืองอยู่ครับ
นี่ก็พอจะลงมาใส่บ่ได้ดินบ้าน
นี่ครับพี่น้อง หลังต่อไปครับ หืม โอ้ บ่ตายเว้ย เงี้ยก็ได้ ปล่อยครับ ผ่านมาแล้วสามหลังพี่น้อง ท่านได้เห็นแต้มอยู่
ยังบ่คือเป็นกัน
หืม
มัน
ยังอยู่พี่น้องยังอยู่ยังอยู่
กินใช่ป่ะ
ยังอยู่ยังอยู่นั่นน่ะเห็นตัวแล้ว
อ๋อโอ้ยบักไง
<laughs> ติดแล้วครับพี่น้อง หลังแรก
ฮะ
อึ๊บอึ๊บ แต้มแรกมาแล้วครับ เหยี่ยวหัวเขา
แต่หน่อยงั้นด้วยนะ มึงจะไหน
แต้มแรกครับพี่น้อง มาแล้ว โอ้หลุดแล้วเนาะ
โอ้กินเถอะพี่
ขอหน่อยครับพี่น้อง อ๋อ โอเคครับผมแต้มแรกเข้ามาแล้วสำหรับเหยื่อฮวก โอ้ดินดีแต่ละหัวหน้า
<laughs> กินได้อยู่ กันรุ่นเนี่ย โอ้ยมันมากินจังไดตัวหน่อยแต่ละเนี่ยหวกนะ โอ้กินได้เป็นแต่ ตายแต่นู่นนะ
โอเคครับพี่น้องแต้มแรกเข้า เหยื่อฮวก
อ๋อมันบ่ทันเศร้าจ้ะ
<laughs> หลังนี้ก็ ยังมีเหยื่ออยู่นะครับ โอ้ยปวดติดแต่นี่ได้ยัง นี่ครับพี่น้องเบ็ดไก่เมือดแล้ว ไปนี่ บ่กี่หลังนะครับ ผมก็ได้ปลาคอหน่อยตัวเดียว เอา ลุ้นกันต่อไปครับ มือหมานมือบ่ มือกินหลายมือกินหน่อย
ช่วงนี้กิน
มือบ่กินก็มี ลุ้นกันสามหลังสุดท้ายพี่น้อง เป็นจังใดหลังนี่ร่อน โอ้ยหลังเคยติดปลาคอใหญ่ไหม หล่อนแกกแสกเลย ครับหลังต่อไปครับผม กบโดดมาขึ้นพี่น้อง โอ้ยเหียยังย่างอยู่นะครับ นี่ครับ มันจะกินดีแท้คือบ่กิน ข้างหน้า หลังสุดท้ายพี่น้องโอ้ย บ่กินครับ เอา เหยื่อฮวกของเฮานะครับทำผลงานอยู่หนองนี่ บ่จับปานใดครับบ่แก้วนะครับได้ ปลาคอน้อยตัวเดียวยามมื้อเช้า นะครับมื้อคืนก็บ่มี นะครับ ปลากินยากอยู่ครับ ได้ตัวเดียวขอรอพี่น้องนะครับหากินมือหมานมือบ่ นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับพี่น้อง วิถีชีวิตอีสานบ้านเฮาลงท่ง Channel พบพ้อกันคลิปใหม่นะครับคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ลงท่ง Channel สิมีคลิปใดให้เห็น ข้างหน้าก็ กดติดตามไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ